สวัสดีครับ ผม Goff siam 7 วันนี้มาพูดถึง Project Writer ฟรีไอเดียกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพูดถึง Project Writer Digital Currency หรือเงินบิตคอยในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นกระแสเหลือเกินนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกตรงๆครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ย ผมเริ่มทำงานที่เคอร์ซิเมนไทย <coughs> ในตำแหน่งของ IT นะครับ ก็ในยุคนั้นเลยครับบิตคอยเพิ่งเกิดนะครับ แล้วก็เคยลองเล่น เคยลองขุดซื้อการ์ดจอแบบ ถูกๆนะครับ แล้วก็มาลองขุด ลองลงบอทลงต่างๆ โปรแกรมแล้วก็ลอง test ดูก็ได้นะครับ แต่สมัยนั้นไม่มีประโยชน์ครับ เหรียญบิตคอยยุคแรกๆนี่ในต่างประเทศนี่เท่าไหร่นะประมาณ1,000 เหรียญ ซื้อพิซซ่าไม่ได้ชิ้นครับ <laughs> พูดอย่างงี้มันไม่
20 กว่าปีที่แล้ว
20 กว่าปีที่แล้วครับ มันนานมากแล้วตั้งแต่ผมทำงานใหม่ ๆ เลย
อืม
ก็ต้องบอกว่าในยุคนั้นก็เล่นไปผ่านๆครับขำๆไม่คิดถึงว่ามันในยุคนี้มันจะมาเหรียญหนึ่งเนี่ยเป็นหลักล้านบาทนะครับ 3-4 พันดอลลาร์หลักล้านกว่าบาทละซึ่งไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่ก็ต้องพูดกันตรงครับว่าที่มันมาถึงขั้นตอนนี้ก็ เหรียญพวกนี้บางทีมันไม่ผ่านการตรวจสอบนะครับ ใช้ในการฟอกเงิน ใช้ในเรื่องการต่างๆ ได้เยอะแยะมากเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าบิตคอยเนี่ย ต้องใช้ในเรื่องของพวกมิจฉาชีพก็เยอะครับ ในการโอนถ่ายเงินในการเรื่องของหนีภาษีจ่ายเงินมันไม่มีการตรวจสอบได้ครับในโลกใบนี้ มันค่อนข้างตรวจสอบได้ยากนะครับดังนั้นบิตคอยก็มาแทนธนาคารสวิสนะครับ ที่ปกติธนาคารสวิสเวลาพวกทำผิดต่างๆ ฟอกเงินก็จะไปผ่านธนาคารสวิสแต่นี่มาผ่านบิตคอยครับบิตคอยก็เลยมา ดังขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้น ซึ่งบิตคอยเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็จะมีกระแสของในประเทศไทยก็จะมีBitkub นะครับ มาเรื่องของการเป็นโบรกเกอร์นะครับ ผ่านตลาดหุ้น ไปไปมามาตอนนี้ก็เริ่มโดนกฎหมายอีกแล้วครับ กฎหมายของประเทศพวกกลตตลาดหลักทรัพย์ก็จะเข้ามาบอกเฮ้ยคุณจะเล่นบิตคอยได้คุณต้องมีเงินสินทรัพย์อยู่1 ล้านบาท ก็ทำกันเข้าไปครับแต่ว่าอันเนี้ยผมจะมาพูดถึง Project Writer ในตัวเนี้ยนะครับ มันพูดถึงไม่ต้องไปสนใจครับ ขุดเอาเองเลย ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดครับ เรื่องของการขุดเหรียญบิตคอยเนี่ยมันง่ายนิดเดียวครับ แต่ว่าจะทำยังไงให้ขุดแล้วคุ้ม ขุดแล้วมีมูลค่าที่เพียงพอกับการใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมเคย buy order เครื่องบิตคอยพวกไอ Antminer นะครับ ตัวนึงประมาณ1บิตคอยประมาณ 200,000 บาทนะครับ แค่ buy order นะแต่ไม่ได้ซื้อเลย แล้วก็เอามาโพสต์ในกลุ่มของ Bitcoin Thailand นะครับ ก็มีคนสั่งซื้อทันที สั่งซื้อต่อจากผมทันทีเลยนะครับ ตอนนั้นเครื่อง D3 การขุดได้เนี่ยวันหนึ่งประมาณ 300 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็คุ้มมากในยุคนั้นเป็นเครื่องแบบรุ่นที่แรงจี๊ดจ๊าดเลย เป็นเครื่องสำหรับขุดโดยเฉพาะเลย ซึ่ง มันสามารถแยกได้ระหว่างใช้เครื่องขุดที่ถูกบิ้วมากับใช้เครื่องที่เป็นการ์ดจอนะครับ ใช้การ์ดจอเสียบบนเมนบอร์ดทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ลงโปรแกรม แล้วก็ทำการขุดเลือก pool ดีๆนะครับ เพื่อจะขุดหรือว่าจะโซโล่ก็ได้ แล้วแต่จะเลือกนะครับ ก็ต้องบอกว่า ยุคนี้ทำไมมันถึงเริ่มหายไปเรื่องของการขุด mining หนึ่งคือต้องบอกตรงๆครับว่าเหรียญบิตคอยหมดไปจากโลกใบนี้แล้วการขุดไม่มีแล้วขุด digit ไม่ได้นะครับเพราะว่า digit ที่สร้างมาเนี่ยของซาโตชิเนี่ยของผู้สร้างนะครับเขาสร้างมาในจำนวนที่จำกัดเพื่อให้ demand กับ supply มันไม่ over กันเกินไปนะครับ เมื่อหลังแรกๆเนี่ยเหรียญจะออกมาเยอะมากนะครับหลังๆเหรียญออกมาน้อยเมื่อ supply ต่ำ demand สูงมูลค่าจะเพิ่มขึ้นโดยทันทีนะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้มันก็ทำให้เหรียญพวกนี้มีมูลค่าตลอดไปซึ่งตอนนี้ที่เราขุดกันเนี่ยเราขุดเหรียญตัวอื่นนะครับแล้วมาแปลงเป็นบิตคอยใน wallet นะครับเราจะแลกเปลี่ยนใน wallet ในต่างประเทศฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมาดูในไทยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ wallet พวกนี้เราสามารถสั่งซื้อต่างๆโดยผ่าน PayPal นั่นนู่นนี่ผ่านบัตรเครดิต ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาต้องมาผ่าน สถาบันการเงินในประเทศต้องเปลี่ยนเป็นเงินค่าเงินไทยเปลี่ยนเป็น US ดอลลาร์ครับง่ายที่สุดละแล้วก็ transfer กลับเข้ามาเป็นค่าเงินนะครับฉะนั้นวิธีการของผมก็คือผมมองถึง Bitcoin ที่เป็นการลงทุนแบบคุ้มค่าก็คือถ้าคุณคิดจะลงทุนทำ Bitcoin คุณอาจจะเลือกเครื่อง Ant Mining ก็ได้หรือคุณอาจจะเลือกเป็น CPU ต่างๆทำเคสมานะครับแล้วเสียบการ์ดจอก็ได้โดยที่ผมแนะนำว่าควรที่จะกั้นห้องขนาดเล็กติดแอร์สักประมาณไม่เกิน 9,000 BTU นะครับด้านบนหลังคาติดโซลาร์เซลล์สัก 10 แผง 10 แผงเนี่ยมันได้ประมาณ แผงละ 300 วัตต์ก็คือ 3K นะครับ 3K เนี่ย run แอร์สบายๆครับ9แล้วก็สามารถที่จะ run ตัวไอ้เครื่องขุดของคุณได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใช้แผงแล้วก็มีตัว converter แปลงไฟให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็มีตัว UPS กรองไฟและสำรองไฟด้วยนะครับในการขุดในช่วงเบื้องต้นในช่วงระยะเวลากลางวัน อันนี้โปรเจกต์ที่ผมพูดถึงเนี่ยผมจะเน้นในการขุดช่วงที่มีแดดนะครับแต่ช่วงที่กลางคืนอย่างเงี้ยก็ ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินสำรอง คุณสามารถซื้อแบตเตอรี่มาใช้ได้ เพิ่มเติมลงไปทำให้คุณสามารถที่จะขุดได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็เปิดแอร์ตลอดเวลา เพราะว่าเครื่องขุดพวกนี้ยิ่งร้อนเท่าไหร่ประสิทธิภาพในการขุดยิ่งต่ำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิควบคุมเนี่ยมันอยู่ประมาณ 10 องศานะครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดให้เย็นจัด แล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งอยู่นะครับถ้าไม่อยากแข็งตายต้องบอกว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นขุดเข้าไปครับขุดทั้งวันทั้งคืน แล้วแปลงเหรียญเข้า wallet ของตัวเองนะครับแล้วไปซื้อขายครับไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นมาก พึ่งเยอะ เรื่องเยอะ เงินไม่ได้ครับ แล้วก็โลกยุคนี้ต้องพูดตรงๆครับ อย่ามองข้ามครับ เหมือนยุคที่ผมผ่านมา 20 ปี ผมเคยมองว่าบิตคอยน์ไม่มีค่าเลย แต่วันนี้ ผมเองผมยังจะสร้างห้องเพื่อทำการขุดเลยครับ ก็เลยมาบอกเป็นฟรีไอเดียกันครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็ติดต่อกลับมาครับผมว่ามัน work แน่ๆนะครับ
สำหรับตัว Project Writer ตัวนี้นะครับ เป็นเพียงแค่ by idea เพียงสั้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คนไหนสนใจและสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ดิวติดต่อกลับมาทางผมได้นะครับ ทาง Inbox ทาง Facebook ทาง Line Instagram หรือว่า YouTube เองที่ผมโพสต์ลงไปนะครับ สามารถดิวได้เลยนะครับ ผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในคลิปตัวนี้นะครับ แล้วก็หรือจะโทรศัพท์มาหาผมก็ได้นะครับแต่ว่าขอไม่เกิน3 ทุ่มนะครับ เราจะได้คุยกันยาวนิดนึงนะครับ จะได้อธิบายในความเข้าใจสงสัยให้กระจ่างได้นะครับ ซึ่งตัว Project Writer ตัวนี้ผมให้เป็นฟรีไอเดียนะครับฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ผมก็หวังว่าไอเดียที่ผมให้ไปนี้สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสามารถเอาไปประกอบเป็นสัมมาอาชีพ เพื่อเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวของตัวเอง และอย่าลืมดูแลประเทศชาติด้วยนะครับ ขอบคุณครับ